ก็สำหรับใครเนี่ยที่มองหามือถือราคาแบบว่าหมื่นกลางๆหมื่นต้นๆ ไม่ได้แพงมากแต่ใช้งานได้ดี แล้วเน้นไปที่เล่นเกมเนี่ยบอกเลยว่า POCO ตอบโจทย์แน่นอน
สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอตังเหมือนเดิมเลย แล้ววันนี้เรามีมือถือระดับกลางที่บอกว่าค่อนไปทางตัวเรือธงจาก POCO เลยนี่ ก็จะเป็นตัว POCO X6 Series นั่นเอง ที่จะเปิดตัวในวันที่ 11 นี้ ซึ่งวันที่เราถ่ายทำอยู่นี้เนี่ยยังไม่เปิดตัวนะทุกคน ก็จะมี 2 รุ่นด้วยกัน ก็จะมีรุ่น POCO X6 5G ที่เป็นน้องเล็ก แล้วก็ตัว POCO X6 Pro 5G ตังขอบอกไว้ก่อนละกันว่าทั้ง 2 รุ่นเนี่ยเขาให้สเปคมาค่อนข้างใกล้เคียงกันเลย เดี๋ยววันนี้เราจะพูดตัว POCO X6 Pro 5G เป็นหลักละกัน และในส่วนที่เขาแตกต่างกันเนี่ยเดี๋ยวตังจะไปพูดท้ายคลิปละกันเนาะเดี๋ยวมาพูดกับตัว POCO X6 5G มาเดี๋ยวเรามาดูตัวหน้าตาของน้องทั้ง 2 รุ่นกันเลยดีกว่าว่าเขาดีไซน์มาแบบไหนบ้าง นี่ เราซ่อนไว้ข้างหลังนั่นเอง ก็นี่นะครับหน้าตาของทั้ง 2 รุ่นเลยใครแยกออกบ้างให้ดูตรงนี้ก่อน มีใครแยกออกไหมว่าเขาต่างกันยังไง ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว POCO X6 5G ซึ่งเป็นตัวน้องเล็ก ส่วนรุ่นนี้ในมือของตังเนี่ยจะเป็นตัว POCO X6 Pro 5G มาเรามาดูตัวดีไซน์ของเขากันหน่อยดีกว่า ต้องบอกว่าตัวเครื่องเนี่ย จะเป็นกรอบเหลี่ยมเลยนะทุกคน เป็นหน้าจอแฟลตแบบแบนๆบางๆเลย คือสายเกมถูกใจแน่นอน เพราะมันจับกระชับมือไม่ใช่จอโค้งนะ ด้านข้างก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ปุ่ม power มาให้ตรงนี้เลย ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะมีตัว IR Blaster แล้วก็จะเป็นตัวลำโพงข้างบนนะ ซึ่งลำโพงเนี่ยเขาให้มาเป็นลำโพงคู่ทั้ง 2 รุ่นเลยบนล่างเฉียงกันอย่างนี้ฟึบ ส่วนด้านนี้ด้านซ้ายเนี่ยเรียบๆเลยไม่มีอะไรเลยนะครับตรงนี้ มาที่ด้านล่าง ด้านล่างก็จะมีถาดซิม มีพอร์ตชาร์จนะ USB-C แล้วก็จะเป็นลำโพงนั่นเองข้างล่างนี่แค่นี้เลย ซึ่งรุ่นนี้เฉพาะตัว Pro นะทุกคนเขาจะมีฝาหลังที่เป็นแบบหนังวีแกนด้วย ด้านบนเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นโมดูลกล้องสลักคำว่า POCO ตรงนี้ แล้วก็มีสลักคำว่า 64 ล้านพิกเซล OIS ตัวเลนส์เนี่ยจะเห็นหลักๆเลยจะมีอยู่ 3 เลนส์แล้วก็ 1 แฟลชนะเหลือด้านหน้าทุกคน ด้านหน้าก็จะเป็นกล้องแบบเจาะรูมาตรงกลางแบบนี้เลย ก็ไม่ค่อยเกะกะนะสำหรับตังนึงชอบมากกว่ากล้องที่เป็นหยดน้ำนะตัวนี้ ก็สำหรับใครเนี่ยที่มองหามือถือราคาแบบว่าหมื่นกลางๆหมื่นต้นๆ ไม่ได้แพงมากแต่ใช้งานได้ดี แล้วเน้นไปที่เล่นเกมเนี่ยบอกเลยว่า POCO ตอบโจทย์แน่นอน แต่ถ้าใครแบบว่าไม่ได้ต้องการแรงขนาดนั้นแค่เล่นเกมแบบ 60 เฟรมก็เพียงพอแล้วก็ใช้ตัว POCO X6 5G ก็พอนะ แต่ถ้าใครต้องการแรงกว่านั้นปรับเฟรมแบบ 90 เฟรมเนี่ยแนะนำตัว Pro ซึ่งราคาเนี่ยเท่าที่เราถ่ายวันนี้ที่เราเช็คมาเนี่ยจากเว็บ Amazon นะ มันจะอยู่ที่ประมาณ 12,000 13,000 ประมาณนี้เอง ซึ่งตัว X5 Pro ของรุ่นก่อนหน้าเนี่ยก็จะอยู่ประมาณหมื่นกลางๆ ประมาณ 15,000 ซึ่งตังคาดว่าวันที่ 11 ที่เขาจะเปิดตัวเนี่ยพร้อมกับวันที่เรา on คลิปเนี่ยราคาน่าจะไม่ถึงประมาณ 17,000 วะตังคิดว่าน่าจะประมาณนี้ก็ส่วนตัวน้องเล็กเนี่ยตังว่าไม่น่าเกิน 13,000 ถ้าราคาออกมาแล้วตังก็จะคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปแล้วกันให้ทุกคนไปรอดูใต้คลิปได้เลยเรามาเริ่มที่สเปคกันดีกว่าตังขอเริ่มที่ตัวหน้าจอนะคือหน้าจอเขาเนี่ยเขาจะให้สเปคมาเป็นตัว Crystal Less AMOLED 120 Hz ทั้ง 2 รุ่นเลยซึ่ง feel การใช้งานเนี่ยตังบอกเลยว่ามัน touch ลื่นมากๆเนี่ยทุกคนดูดิปัดไปปัดมาเท่าที่ไปลองใช้งานมาแล้วไปเล่นเกมจริงถ่ายรูปจริงมาเนี่ยตัวจอทำได้ดีมากๆซึ่งเขาสามารถปรับความสว่างเนี่ยสูงสุดได้อยู่ที่ 1,800 nit ทั้ง 2 รุ่นเลยก็เพียงพอต่อการใช้งานนะในที่กลางแจ้งในที่แบบมีแดดเยอะๆตังรู้สึกชอบนะตัวจอเขาแบบ ใช้ดีจริงๆก็โอเคถูกใจมากนะสำหรับตัวจอของเขาซึ่งขนาดตัวจอเนี่ยเขาจะให้มาอยู่ที่แบบ standard เลยอยู่ที่ 6.67 นิ้วทั้ง 2 รุ่น ส่วนการตอบสนองหรือ Touch Sampling Rate เนี่ยจะอยู่ที่ 2,160 เฮิรตซ์นะ ก็อย่างที่บอกไปว่ามันตอบสนองดีคือปัดไปปัดมาใช้งานดีเอาง่ายๆ แล้วด้วยตอนเราแกะกล่องออกมา โอ้โห พูดถึงแกะกล่องทุกคน ต้องขอแกะกล่องให้ดูก่อนละกันว่าข้างในเขามีอะไรมาให้เราบ้าง มาเดี๋ยวเรามาดูในตัวกล่องดีกว่าว่าในกล่องเขาให้อะไรมาบ้าง ข้างหน้าก็จะสลัก POCO X6 Pro แบบนี้เลยนะ ด้านหลังไม่มีเขียนอะไร ส่วนด้านล่างของตัวกล่องเนี่ยเขาจะเขียน POCO X6 Pro 5G Black คือสีดำนะ 12 GB ที่เป็นแรมแล้วก็ตัว 512 GB ที่เป็น ROM นะความจุโอ้โห มาเรามาดูภายในตัวกล่องดีกว่า ฟึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบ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  โอเค โอ้โห กว่าจะออก เฮ้ยเหนื่อย มาเปิดมาแล้วก็จะเจอกล่องเหลืองๆแบบนี้เลย เห็นไหมนี่ฟึบเปิดออกมา เจอคู่มือใบรับประกันเหมือนเดิม แล้วก็จะเป็นตัวเคสนะ เคสนี้เป็นเคสซิลิโคนสีดำนะครับทุกคน นี่เป็นเคสซิลิโคนสีดำให้แถมมาเลย มีอะไรอีกไหมจ๊ะ มีเข็มจิ้มซิม แล้วก็จะเจอตัวเครื่องนะ แต่ตัวเครื่องเราแกะออกมาแล้วปึ๊บ ข้างใน ก็จะมีอะแดปเตอร์ชาร์จมาให้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์ชาร์จ 67 วัตต์นะ นี่ แล้วก็แถมตัวสายชาร์จ Type A to Type C อยู่นะ ซึ่งยังเป็นหัว A to C อยู่ โอเค ก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มถึงพวกสเปคชิปเซตต่างๆ ใช้อะไรบ้าง ตังมาขอพูดถึงขนาดตัวเครื่องก่อนดีกว่าว่าเขามีความบางอยู่ที่เท่าไหร่ หนักเท่าไหร่กัน ก็ตัวรุ่น POCO X6 Pro 5G เนี่ยเขาจะวางขาย 3 สีด้วยกัน ก็จะมีตัวสีดำในมือของเรา มีสีเทาแล้วก็มีสีเหลือง ซึ่งตัวสีดำและสีเทาเนี่ยจะเป็นฝาหลังแบบพลาสติก ส่วนสีเหลืองเนี่ยจะเป็นแบบหนังวีแกนซึ่งความบางเนี่ยตัวพลาสติกเนี่ยจะบางกว่าตัววีแกนนะ บางอยู่ที่ 8.25 มิลลิเมตรความบางของเขาทุกคน เฮ้ยมันบางนะเอาจริงๆคือใช้จริงจับกระชับมือมาก ส่วนรุ่นหนังเนี่ยมันไม่ได้หนากว่าเยอะเท่าไหร่เลย ก็จะมีความบางอยู่ที่ 8.35 มิลลิเมตรคือต่างกันแค่ 0.1 ดูแทบไม่ออกหรอกเอาจริงๆก็แล้วแต่ feeling การใช้เลยนะว่าทุกคนชอบแบบพลาสติกแบบนี้แบบเงาเงางามๆแต่จะมีข้อตินิดนึงก็คือมันจะติดลายนิ้วมือค่อนข้างง่ายมากๆ ถ้าเราไม่ใส่เคส แต่ถ้าใครแบบไม่ชอบใส่เคสเนี่ยจะไปใช้ตัวหนังก็ได้อันนั้นตังแนะนำค่อนข้างสวยเลยนะเท่าที่ดูภาพที่เขา render ออกมา ส่วนน้ำหนักเนี่ยตัวพลาสติกเนี่ยจะเบาอยู่นิดนึง เขาจะหนักอยู่ที่ 186 กรัมเท่านั้น ส่วนสีเหลืองที่เป็นหนังวีแกนเนี่ยจะหนักอยู่ที่ 190 กรัม คือมันต่างกันแค่นิดเดียวแยกแทบไม่ออกหรอกจริงๆ ก็แล้วแต่ทุกคนจะเลือกเลยนะว่าแบบชอบรุ่นไหนมากกว่ากัน แล้วมาต่อที่เรื่องชิปเซ็ตกันเลยดีกว่า คือตัว Pro เนี่ยเขาจะใส่มาให้เป็นตัว Dimensity 8300 Ultra เลยนะ ซึ่งตัวคะแนน AnTuTu ที่เขาทดสอบมาเนี่ยชิปเซ็ตรุ่นนี้เนี่ยมันจะเทียบใกล้เคียงกับตัว Snap 8 Gen 1 นะ มีคะแนนอยู่ที่ประมาณ1,400,000 กว่าเนี่ยทุกคนเดี๋ยวนังขึ้นให้ดูว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่ ตัวนี้จะเป็นตัว LP DDR5X UFS 4.0 นะครับ ตัว RAM ตัว ROM เนี่ยขนาดความจุของเขาเนี่ยให้มาแบบ ใช้ได้เลยแล้ว fix มาด้วยนะสำหรับตัว ROM ของเขา ซึ่งแรมเนี่ยเขาให้มาอยู่ที่ 12 GB สามารถเพิ่มได้อีก 6 GB รวมเป็น 18 ไปเลย ส่วนตัว ROM เนี่ยเขาจะ fix มาเลยที่ 512 GB นะสำหรับรุ่น Pro ซึ่งระบบปฏิบัติการเนี่ยที่เขารองรับหรือให้เราใช้งานเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เลย Xiaomi Hyper OS หน้าตาตัว UI จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็มันจะต่างจากตัวน้องเล็กนิดนึง เดี๋ยวตังขึ้นให้ดูแล้วกันตอนที่ตังพูดถึงตัวน้องเล็กนะและที่สำคัญตัว Pro เนี่ยเขายังใส่ตัว Liquid Technology 2.0 มาด้วยที่น้องเล็กไม่มีนะสำหรับการทำให้ชิปมันเย็นขึ้น ให้มันระบายความร้อนได้ดีทำให้เราแบบเล่นเกมแบบ ยาวๆไปเลยอะเครื่องไม่ร้อนไม่กระตุก ซึ่งเท่าที่ไปลองเล่นมาตังยังไม่เจอปัญหาเครื่องร้อนเลยนะทั้งที่ตังนั่งเล่นเกมไปด้วยเนี่ยชาร์จแบตไปด้วยเปิด 90 เฟรมนะสำหรับตัว PUBG ส่วน RoV เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 60 เฟรมที่มันขึ้นในเกม ก็เท่าที่เล่นมาเนี่ยยังไม่เจอปัญหาเครื่องร้อนเลย แต่ตังไม่ได้ใส่เคสนะคือถือเล่นแบบนี้เลยอะค่อนข้างถูกใจมากสายเกมชอบแน่นอน เพราะว่าคลิปที่แล้วที่เราเคยรีวิวของ Poco เนี่ยก็จะเป็นตัว Poco F5 ใช่ปะเครื่องนั้นเนี่ยประมาณ 5-6 พันเองยังเล่นเกมแบบลื่นเลยอะ่ะแล้วตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Pro ที่เขาออกมาเป็นรุ่น X Series เนี่ยอันนี้ทำดีจริงไหนๆก็พูดถึงเรื่องเกมแล้วทุกคนต้องขอพูดถึงแบตเตอรี่เลยแล้วกันสำหรับตัว Pro ตัว Pro เนี่ยเขาจะให้แบตมาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมด้วยกัน รองรับการชาร์จเนี่ยอยู่ที่ 67 วัตต์นะ ก็จะมีความต่างจากน้องเล็กนิดนึง ก็ถามว่าเพียงพอไหม เท่าที่ตังไปเล่นมา 1 วันเต็มๆเนี่ยตังเล่นเกมไปประมาณ 6 ชั่วโมงมั้ง เอาจริงตังนั่งเล่น RoV กับ PUBG รวมกันเนี่ยคือช่วงนี้ติดเกมไง แบตไม่หมดนะ เหลือประมาณ 30 มั้งจาก100ทุกคน แล้วลังไปถ่ายรูปมาอีกเนี่ยเต็มเลยทุกคนก็ยังแบตเหลือเยอะอยู่เลย ตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่ 36% เห็นปะแบตเหลือเยอะจริง ค่อนข้างอึดเลยใช้วันหนึ่งแบบจบแน่นอนใครที่แบบชอบเล่นเกมก็ใช้เผื่อยาวๆ ในส่วนของการเชื่อมต่อเนี่ยตัวนี้เขาจะใส่ได้ 2 ซิมด้วยกันนะ จะเป็นซิม 5G ทั้งคู่ 5G บวก 4G คือใส่ได้หมดเลย รองรับ 5G ตัวบลูทูธเนี่ยจะเป็นบลูทูธ 5.4 นะเผื่อทุกคนจะถามว่าพี่แล้วมันเชื่อมอะไรได้อีกไหม ตัวนี้สามารถใช้ตัว NFC ได้ มี IR Blaster อย่างที่ตังบอก ใช้เป็นรีโมทได้ เปิดแอร์ เปิดทีวีทำอะไรก็แล้วแต่ ส่วนการปลดล็อกหน้าจอเนี่ยก็จะมีสแกนหน้า แล้วก็มีสแกนนิ้วมือใต้จอนะทุกคน แต่ตำแหน่งการสแกนเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างจอเลยอะจะชิดหน้าจอนิดนึง เวลาเราถือเนี่ยมันก็จะถือแบบมินๆหน่อยๆนะ มันจะสแกนตำแหน่งตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวดังทำให้ดูแล้วกัน มา เนี่ยทุกคนเห็นไหมตำแหน่งที่สแกนเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างตรงจอตรงนี้เลย ก็โอเคสำหรับรุ่นนี้ก็รองรับทั้งหมดเลยเรื่องความปลอดภัย เรามาในส่วนของตัวกล้องดีกว่า กล้องหน้าเนี่ยทุกคนเขาให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลด้วยกัน ส่วนกล้องหลังเนี่ยที่ทุกคนเห็นที่ดังชี้เนี่ยเอาใหม่นะนี่ตรงนี้จะเป็นเลนส์หลักที่มีความละเอียดอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซล ซึ่งในตัวกล้องในแอปของเขาเนี่ยมันก็จะมีแยกฟังก์ชันหลักเลยนะว่าเราจะถ่ายด้วยเลนส์ 64 ล้านพิกเซลเลยไหมหรือจะไปถ่ายอย่างอื่นก็ได้ ด้านข้างข้างบนตรงนี้ทุกคนจะเห็นไหมนี่ตรงนี้เลย ก็จะเป็นเลนส์ macro นะ มีความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลด้วยกัน ก็สามารถถ่ายเจาะใบไม้ถ่ายละอองเล็กๆได้เลย ตังก็ไปลองถ่ายดอกไม้มาให้แล้วทุกคนเดี๋ยวขึ้นให้ดู ส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็นเลนส์ ultra wide มีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลด้วยกัน แล้วด้านล่างขวาสุดตรงนี้ก็จะเป็นตัวแฟลชนั่นเองโอเค ก็สเปคกล้องจะเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นนะ จะมีกันสั่น OIS มาให้ทั้งคู่เลย แล้วก็เลนส์หลัก 64 ล้านเหมือนกันทั้งคู่เลย ต่างกันแค่ดีไซน์หน้าต่างเขาเฉยๆที่มันไม่มีกรอบมาครอบและทุกคนจะได้เห็นภาพต่อไปนี้คือเกิดจากการถ่ายภาพนิ่งที่เป็นเลนส์ปกติ เลนส์ ultra wide แล้วก็จะมี portrait ที่ตั้งถ่ายแบบถ่ายผู้หญิงมา มีถ่ายวิวต้นไม้ แล้วก็มีการถ่ายวิดีโอมานั่นเอง และรูปทั้งหมดที่ตังไปถ่ายมาก็คือตรงนี้เลย โอเคทุกคนเมื่อกี้ตังลืมพูดเรื่องการถ่ายวิดีโอไปนะทุกคนโหไม่ทวงกันเลย ลืมพูดไปเมื่อกี้นี้การถ่ายวิดีโอเนี่ยทั้ง2รุ่นนี้ต้องบอกว่าเขาสามารถถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ 4K 30 เฟรมนะ แต่มันจะมีจุดต่างกันเล็กน้อยครับไอตัวกล้องของตัวรุ่น Pro เนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวนะเวลาเราถ่ายทั้งภาพนิ่งและก็วิดีโอเนี่ยสามารถไปเปิดตรงนั้นได้เพื่อจับภาพให้มันโฟกัสตามเราไปเรื่อยๆ แต่ตัวรุ่นน้องเล็กอย่างตัว POCO X6 5G เนี่ยจะไม่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับเราตลอดเวลานะ ก็จะต่างกันตรงนี้ ส่วนการเปิดการสั่นเนี่ยรุ่น Pro เนี่ยจะถ่ายได้อยู่ที่ Full HD 30 เฟรม ส่วนน้องเล็กจะไม่มีการถ่ายการสั่นนะทุกคน ก็จะถูกตัดออกไป นี่ก็จะเป็นจุดอีกหนึ่งจุดนะที่ต่างกันเล็กน้อย ก่อนที่เราจะไปเรื่องสุดท้ายนั่นก็คือเรื่องเกมนะ ต้องขอแวะมาพูดตัว POCO X6 5G ก่อนดีกว่าตัวน้องเล็ก ว่ามันต่างอะไรจากตัวพี่ใหญ่อย่างรุ่น Pro บ้างมา เรามาเริ่มที่ตัวสเปคกันก่อนเลย มันต่างแรกเลยนะ ต่างกันที่น้ำหนักและก็ตัวสีและทุกคนสีเครื่องที่เขาขายเนี่ยจะมี 3 สีเท่ากัน ก็จะมีสีดำที่เราถืออยู่นี้ มีสีขาวแล้วก็ตัวสีฟ้านะทุกคนจะเห็นว่าสีมันจะต่างจากตัว Pro แล้วนะ และตัวน้ำหนักของน้องเล็กรุ่นธรรมดาเนี่ยทุกคนจะเบากว่าตัว Pro ทั้งหมดเลย จะหนักอยู่ที่ 181 กรัมเท่านั้น ความบางเนี่ยก็บางที่สุดเลยบางอยู่ที่ 7.98 มิลลิเมตรโหต่ำกว่า 8 มิลนะ ใครเนี่ยที่ชอบแบบเล็กๆกระชับมือ แนะนำเลยตัวน้องเล็กเพียงพอใช้ง่าย จับแบบโหดีมากดูดิ ถือแบบ กระชับมือมาก 7.98 มิลโอเคนะ รวมใส่เคสก็เพิ่มมาอีกนิดหน่อย ก็อย่างที่บอกไปนะว่าตัวจอเนี่ยเขาให้มาเหมือนกันเลย ด้วยความที่เขาบางกว่าแต่ได้จอเท่ากันเนี่ย ตั้งคิดว่าตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะสำหรับตัว POCO X6 5G คือไม่ได้ต้องการปรับเกมให้มันแบบแรงสุดขนาดนั้นตัวนี้ก็เพียงพอแล้วครับทุกคน มาที่จุดต่างต่อไปดีกว่าในเรื่องชิปเซ็ตนั่นเองที่เขาจะต่างจากตัว Pro นะ ตัวนี้เขาจะใส่มาให้เป็นอดีตเรือธงของแต่ก่อนนั่นเอง ก็จะใส่มาให้เป็นตัว Snapdragon 7 Gen 2 นั่นเอง ก็ถือว่ายังเป็นตัว flagship เทคโนโลยี 4 นาโนเมตรอยู่นะ ที่ใส่มาให้ในมือถือราคาหมื่นต้นๆเนี่ย ตั้งว่าเราค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคา ตัวนี้จะเป็นตัว LP DDR4X เป็น UFS 2.2 นะ ซึ่งเขามีให้เลือกอยู่ 2 รุ่นย่อยด้วยกันสำหรับตัวนี้ ก็จะเป็นตัว RAM 12 GB ROM 256 GB แล้วก็ตัว RAM 12 GB กับตัว ROM 512 GB ก็แล้วแต่การใช้งานเลยว่าเราต้องการแบบใช้ความจำเยอะไหม ถ้าแค่ต้องการเล่นเกมอย่างเดียวเนี่ย อย่างที่ตั้งไปเล่นเกมมาอย่างเดียวโหลดมา 2-3 เกมเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณ 60-70 กิก คือแบบโหลดทรัพยากรทุกอย่างของเกมเลย แล้วก็ไม่ได้ใช้อย่างอื่นเนี่ย เอามาเล่นเกมอย่างเดียวก็เพียงพอแล้ว ใช้แค่ตัวความจุ 256 กิกะไบต์ก็เพียงพอ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใช้เลยนะสำหรับตัวรุ่นย่อยของเขานั่นแหละ โอ้โห นึกไม่ออกนึกตั้งนาน แล้วก็จุดต่างต่อไปนั่นเองทุกคน ถึงเขาจะเป็นน้องเล็กนะ แต่เขาไม่เล็ก
เขาไม่เล็ก
เพราะว่าแบตเนี่ยเขาให้มาเยอะกว่าตัว Pro ตัว Pro ให้มา 5,000 ใช่ปะแต่ตัวน้องเล็กตัว 5G เนี่ยจะให้มาอยู่ที่ 5,100 มิลลิแอมป์ด้วยกัน รองรับการชาร์จเท่ากับตัว Pro เลยอยู่ที่ 67 วัตต์นะ มาที่เรื่องกล้องเนี่ยตัวกล้องจะให้มาเหมือนตัว Pro เลยแบบนี้เลยสำหรับกล้องเขา แล้วที่มันต่างกันอีกก็จะเป็นเรื่องการเชื่อมต่อนะ หน้า UI ของเขาเนี่ยใน spec sheet เนี่ยเขาบอกเขา run อยู่บน Xiaomi Hyper OS นะ แต่เท่าที่ยังเปิดดูตอนนี้มันจะเป็น MIUI 14 นะครับทุกคน คือหน้าตานะ พูดถึงตัวหน้าตา UI เนี่ยมันจะต่างจากตัว Pro นะ ก็แบบนี้เลยไม่ได้ต่างกันมาก เอาจริงต่างค่อนข้างชอบตัว MIUI มากกว่า เห็นว่าตัวเรามันมีน้ำเคลื่อนๆแบบนี้ค่อนข้างชอบเลย แล้วก็ตัวการรองรับเนี่ยรองรับ 5G เหมือนกันใช่ แต่รุ่นนี้เนี่ยจะไม่ได้รองรับบลูทูธ 5.4 นะ จะเป็นบลูทูธ 5.2 ส่วน IR Blaster NFC ลำโพงคู่บนล่างมีให้หมดเลย และที่สำคัญตัวนี้มีแจ็ค 3.5 มาให้ด้วย สามารถเสียบบนจอด้านบนแบบนี้ได้เลย ตังไปลองเสียบมาแล้วก็สามารถใช้ได้ปกติเลยนะ เรื่องลำโพงเรื่องเสียงเนี่ยบอกเลยว่าทั้ง 2 รุ่นเนี่ยทำได้ดีเท่ากันเลย คือเท่าที่ไปเล่นเกมมาไปนั่งดู YouTube ถ่าย TikTok มาลำโพงดังใช้ได้ปกติไม่ได้แบบดังแล้วไม่มีเบสนะ คือฟังเพลงได้เล่นเกมดี สามารถเล่น RoV ตีป้อม PUBG ก็พอได้ แต่ถ้าจะให้ดีควรใส่หูฟังนะสำหรับใครที่จะเล่น PUBG ก็จะประมาณนี้นะความต่างของทั้ง 2 รุ่นเนี่ยจะไม่ได้ต่างกันมาก หลักๆจะอยู่ที่ขนาดแล้วก็น้ำหนักแล้วก็สี แล้วก็จะเป็นตัวชิปเซ็ตแล้วก็จะเป็นจำนวนแบตเตอรี่ที่เขาใส่ให้มาที่เหลือก็จะเหมือนกันหมดเลย อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใช้เลยนะว่าจำเป็นแค่ไหนต้องใช้ถึงแรงสุดไหม แต่ถ้าใครเบื่อ feeling แบบเล่นเกม 60 เฟรมอยากปรับ 90 แล้วก็แนะนำตัว Pro แต่ถ้าใครแบบรุ่นเก่ามันไม่ไหวแล้วมันกระตุกแล้วอ่ะแต่ชอบเล่น 60 ปกติเนี่ยก็แนะนำน้องเล็กนะ เรามาในเรื่องสุดท้ายเลยดีกว่า นั่นก็คือเรื่องเกม เอาแบบ feeling ที่รังไปลองเล่นมาก่อนนะ ก่อนที่เราจะมานั่งเล่นสดๆตรงนี้กันอีกรอบ คือตัวน้องเล็กเนี่ยเท่าที่ไปเล่นมาโอเคเลย ความลื่นความเสถียรของเขาโอเคเลยกับ frame rate 60 fps แต่ต้องบอกว่า Genshin เนี่ยจะมีความกระตุกนิดนึงเวลาอยู่ในเมือง มันจะมีความกระตุกมากกว่าตัว Pro แต่ RoV PUBG เนี่ยเล่นได้ปกติเลย ก็เดี๋ยวเรามาเล่นให้ดู ก็เดี๋ยวดังขึ้นตัวอย่างสั้นๆให้ดูทั้ง 2 เกมแล้วกันระหว่าง RoV กับ PUBG นะ ว่ามันเล่นได้จริงๆลื่นมากตัว gyro ก็สามารถใช้ได้ปกติเลย ส่วนตัวท็อปของเราเนี่ยอย่างตัว Pro บอกเลยว่าดีมากดีจริง เมื่อเราเปิดโหมด Boost โอ้โห ต้องบอกว่า มือถือที่ปรับ 90 เฟรมได้เนี่ย ถ้าใครเล่นเกมเนี่ยจะรู้เลยว่าราคามันจะค่อนข้างสูง เมื่อเทียบกับราคาที่กำลังจะเปิดตัวเนี่ยที่ดังคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณหมื่นกลางๆ ถึงประมาณ 17,000เนี่ย ตัวนี้สามารถปรับ 90 เฟรมได้ เราเล่นได้แบบลื่นมาก แต่ใช้แต่ตัวนี้เล่นเกม คือเล่นอะเล่นจริงๆอะเอามาเล่นแทนเลยอะคือก็อยากบอกลูกค้าว่าขอไว้เลยได้ไหมครับ ผมขอไว้ได้เลยไหม คือมันดีจริงๆนะ อยากให้ทุกคนไปลองสัมผัสกันดูว่า feeling การเล่นเกมเนี่ยด้วยจอที่มันค่อนข้างเป็นจอแฟลตแบบบางอย่างเงี้ย จับง่ายมันกระชับมือมากเลยเวลาเล่น มาเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นให้ดูเลยดีกว่า ตั้งขอเริ่มจากตัว ROV ก่อนเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะไปกด rank กัน 1 เกม โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในเกมที่เรียบร้อย เดี๋ยวตังจะเปิดการตั้งค่าให้ดูนะ ตอนนี้ต้องปรับภาพสุดเลย การแสดงผลก็ปรับสุดเลยคือปรับได้นะทุกคน พวก FPS คือตังเปิดไว้หมดแล้วมาเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่า เฮ้ยที่สำคัญตังขอเปิดตัว Boost ด้วย นี่ตอนนี้ตัว Boost อยู่ที่ 60 FPS นะ ขึ้นตรงนี้เลยปะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกัน
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอ้โห ทุกคนเป็นไง เสียงกระหึ่มปะ อันนี้คือปรับเสียงสุดนะ โอ้โห คนลั่น
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ดูดิ ลื่นปะ ที่หน้าจอเนี่ยจะขึ้นอยู่ที่ 59 เฟรม 60 เฟรมนะ ขอลดเสียงหน่อยแล้วกัน มันดังจริง โอ้ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ไม่แย่ ไม่แย่ โดนแบทแมนดักข้างเดียวเลยอะทุกคน เฮ้ยแต่มันลื่นมากเลยเนี่ย ตอนนี้ขึ้นอยู่ที่ 59 เฟรม ขอดูตัวนี้หน่อย ตัวนี้เนี่ยเห็นปะ เมื่อกี้เด้งไป 75ไหม เห็นไหมทุกคน แล้วก็อยู่ที่ 60 นะ ซึ่งถ้าเราไม่เปิดเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ 38 เห็นไหมสีเทาๆอ่ะ โอเคอยู่นะ ลื่นมาก ไม่มีหน่วงเลย จะหน่วงก็เฉพาะเน็ตของเรานั่นเอง ทีเดียวแตก มาดิ จังหวะของเราแล้ว แรงจัด อะไรแล้วทีเดียวแตกแค่นั้นแหละทุกคน ประมาณนี้เลยสำหรับตัว ROV นะของ POCO X6 5G รุ่นน้องเล็กคือ Snap 7 Gen 2 เขานี่โคตรแรง ลื่นมาก ก็ยืนอยู่ที่ 59 60 ก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อที่ PUBG นะสำหรับน้องเล็กของเรา โอเค ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ PUBG แล้วนะ แล้ว ID แบบโคตรตึงนะครับทุกคนเรามาดูที่ตั้งค่าหน่อยดีกว่า ไปที่กราฟิก เราสามารถปรับได้สูงสุดอยู่ที่ HDR HD นะ แต่นังจะเล่นแค่ปรับดีก็พอ แล้วก็ปรับ frame rate ไปที่สูงสุดเพื่อความลื่นของการเล่น โอเค เราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า เปิด boost ปึ๊บ นี่ 60 เฟรม 59 เฟรม 60 เฟรม ตอนไม่เปิดเนี่ยอยู่ที่ จะไหวไหมเนี่ยจะไหวไหมเนี่ย โหจอหมุนโคตรเร็วอะ เฮ้ยคนหรือเปล่า นี่น็อกไปหนึ่ง โคตรคม ไปแล้วจ้า อยู่ไงวะ นี่ไง โดนลูดไปดิเอาไปสองแล้ว นี่อย่างคมโคตรลื่นทุกคน ตาย
I'm recalling a teammate.
ข้างบนมี ไหม น้องอีกหนึ่ง
Thanks.
กดเราซัดแบบรัวๆรถมา ตายไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละทุกคน ไอ้ช็อตที่เรายิง 1-1 กับไอ้ตัวเมื่อกี้ตรงบ้านเนี่ยถ้าเครื่องไม่ลื่นยิงไม่ได้นะมันสะบัดไม่ทัน ก็ตามภาพที่ทุกคนเห็นเลยแบบปึ๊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 บก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ POCO X6 5G ทั้ง ROV และ PUBG บอกเลยว่าเล่นได้แบบลื่นมากๆก็ตามที่ทุกคนเห็นไปเลยนะคือแบบโอ้โหเล่นโคตรดีจริงๆเราไปต่อที่รุ่นโปรเลยดีกว่ามาทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในเกม ROV แล้วนะเดี๋ยวขออัดหน้าจอก่อนละกัน โอเคนี่คือการเล่นอัดหน้าจอดูตั้งค่าหน่อยเราก็จะปรับสุดทุกอย่างเหมือนกันเลยโอ้โหเอาจริงปรับต่ำก็ได้นะกราฟิกไม่ต้องไปปรับสูงหรอกให้มันเล่นลื่นมากที่สุดเพื่อ fight แล้วแบบเราไม่แพ้ตอนนี้ตังยังไม่ได้เปิดตัว boost นะเดี๋ยวให้เข้าไปดูในเกมก่อนว่า frame rate ยังไม่ boost เนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ โอ้โหเสียงก็ฮึมปะ เสียงโคตรดังตอนนี้เฟรมอยู่ที่60เฟรมนะครับบนซ้ายมือเดี๋ยวเรามาลอง boost ดู ปึ๊บ80เห็นปะ85 74 73โดนลุมครับโดนลุม ไหนเฟรมอยู่ที่เท่าไหร่89 71 73 75โอ้ไม่ไหวว่าโดนล้วง จบแล้วทุกคน ถือว่าลื่นมากเลย เดี๋ยวเราค่อยไปพูดสรุปท้ายคลิปละกันเฟรมมันจะอยู่ที่ประมาณ70กว่าๆนะตอนอัดคลิปไปด้วยอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไป PUBG กันดีกว่า มา นี้อยู่ในหน้าเกมแล้วเดี๋ยวให้ดูกราฟิกหน่อยดีกว่า นี่ทุกคนสามารถปรับ 90 frame rate ได้ดูดิ โอ้โห โคตรตึงเราไปเล่นเลยดีกว่า จะขออัดจอนิดนึงละกัน แล้วลองแบบไม่อัดจอดูว่า frame rate ที่รีดออกมาได้เนี่ยมันจะเท่าไหร่ แล้ว PUBG ช่วงนี้ lag มากเลยนะ ไม่รู้แบบมันเป็นเพราะ map ใหม่มั้งมัน lag แบบโหโคตรกระตุกอะ แต่เครื่องนี้ไม่มีปัญหานะ ไม่ร้อนด้วย นี่ ไปก่อนเลยหนึ่งศพ นี่ไง
Awesome. Awesome.
มาเดี๋ยวเราจะลองปิดตัว อัดหน้าจอแล้วนะ ปึ๊บ มาดู frame rate กัน โอ้เนี่ยทุกคนขึ้นไป100 90 100นิดๆนะเมื่อกี้เนี่ย นี่เห็นไหม18 ตัวแล้ว คือมันลื่นจริงทำให้เรายิงง่าย แล้วพอ frame rate เยอะ เราก็ได้เปรียบหน่อยนึงนะ เปรียบเยอะเลยแหละเอาจริง frame rate สูงๆเนี่ย
ใจตัวเอง Awesome. Help!
เรียบร้อยฮะ กินไก่ โคตรตึง ก็ประมาณนี้ละกันนะสำหรับ PUBG กับ RoV ของรุ่น X6 Pro 5G นั่นเอง ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่า คือทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยตั้งคาดว่าจะเริ่มต้นที่หมื่นประมาณ 12,000 แล้วไปจบที่ประมาณไม่น่าเกิน 17,000 นะ ก็รอดูราคาที่ใต้คลิปได้เลย ส่วนใครอยากซื้อรุ่นไหนเนี่ยก็เอาตามที่ตังเล่นเกม หรือการใช้งานต่างๆ พวกรูปภาพรูปถ่ายที่เราให้ดูเนี่ยประกอบการตัดสินใจกับการใช้งานจริงๆของเรานะว่ามันเหมาะกับแบบไหนมากกว่า คือทั้งเชียร์ทั้ง2ตัวเลยใครชอบเล่นเกมแบบหนักๆลื่นๆก็เอาตัว Pro ไป แต่ใครแบบแค่พอเล่นธรรมดาไม่ต้องแบบ 90 เฟรม คือปกติมันก็ลื่นอยู่แล้วก็เอาตัวน้องเล็กอย่างตัว 5G ไปก็พอ วันนี้ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะทุกคน เดี๋ยวหลังก็จะขึ้นพวก insert การถ่ายดู TikTok การปัดหน้าจอการถ่ายเฟซอะไรพวกนี้ให้ดูต้นๆคลิปเลยนะ ก็ดูตั้งแต่ตรงนั้นได้เลย ก็ถ้าขาดเหลือตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลย และถ้าอยากดูรุ่นอะไรหรือคอนเทนต์แบบไหนก็สามารถบอกกันได้ วันนี้นั้นก็ขอตัวลาไปก่อนกับ POCO X6 Series มือถืองบกลางที่คนทุกคนสามารถซื้อใช้ได้ กับการเล่นเกมที่โคตรโหดกล้องก็ใช้ได้ดี วันนี้นั้นขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ แถมให้ก่อนไปจริงเมื่อกี้ทั้งแอบไปเล่น Genshin มาโอ้โหบอกเลยว่ารุ่น Pro เนี่ยทำได้ดีมาก ตอนที่ตังไม่ได้อัดจอเนี่ยมันปรับได้สูงสุด 60 frame rate ใช่ไหมก็ตามภาพนี้เลยทุกคน พอเล่นไปจริงๆเนี่ยพอตังกดหยุดอัดจอออกไปเนี่ยเราเลื่อนมาดูนะตัว boost อะมันขึ้นไป 70 กว่าเฟรมเลย แล้วมันก็ตกมาอยู่ที่ 60 เอาง่ายๆคือเล่นในเมืองเนี่ยค่อนข้างลื่นเลย ตามที่ตังไปลองเล่นมาให้ดูตามคลิปนะ ก็ทำการ render ภาพได้ดี ไม่มีกระตุกไม่มีหน่วงเลยด้วย rate ราคานี้เนี่ยตังคิดว่ามันเป็นมือถือที่เล่นเกมได้โหดมากจริงๆตังยกว่าให้ตัวนี้เนี่ยโหดมากของต้นปีนี้เลยสำหรับมือถือระดับกลางนะ